ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับ
เขาหรือเราที่ใหญ่กว่ากัน
เดี๋ยววันนี้เราจะมีมัคคุเทศก์นะครับ ซึ่งนำตัวมาจากต่างประเทศเลยนะฮะ อันนี้คู่แข่งยาย่านะฮะ
ไม่ดี โอ
ชัยโย
้ ดี
หนูถ่าย
เดี๋ยวจะให้ไปยืนตากแดด1 ชั่วโมง
โบ๊ท มึงฆ่ากูให้ตายดีกว่ามึง
สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับ
เขาหรือเราที่ใหญ่กว่ากัน
พอๆกัน แต่ว่าเราใหญ่กว่าเพราะเธอตัวเล็ก
ฉันอยากใหญ่กว่าเธอ
จริงหรือเปล่า เพราะอะไรล่ะ
ฉันต้องใหญ่กว่าเธอเพราะฉันเป็นแฟนเธอ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเธอนี่เป็นผู้บัญชาการ ฉันมันเป็นแค่พลทหาร
วันนี้เราจะมาทำ vlog 1 วันนะคะ เที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตอนนี้พาก็อยู่กับที่บ้านของเสี่ยโบ๊ทเขานะคะ แล้วเรามาดูกันว่าบรรยากาศภายในครอบครัวเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ดูนะฮะ1 วันที่เขาใหญ่จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปตามจุดต่างๆแล้วก็ขึ้นมาที่อุทยานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นจุด checkpoint จุดแรกเนาะ
เป็นเหมือนแบบว่าบอกเล่าประวัติความเป็นมาเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมนะคะ ในเขาใหญ่ยังไม่เคยมาเลยแต่ว่าก็บรรยากาศดีสามารถเข้ามาถ่ายรูปในนี้ได้
โอเค เดี๋ยวไปกันต่อจุดต่อไปครับ
ไปกัน
แป๊ดมตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินลงไปที่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ จุดหมายแรกที่เราต้องการอยากจะมาชมเหลือเกินว่าหน้าตาน้ำตกเป็นอย่างไรคือข้างบนอากาศประมาณ20 กว่าองศาแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับหนาว
เอาแว่นตาไหมลูก
แต่ก็แดดแรงแดดแรงนะครับ
แดดแรงแต่อากาศดีอยู่ค่ะ
ใช่อากาศดี เดี๋ยววันนี้เราจะมีมัคคุเทศก์นะครับ ซึ่งนำตัวมาจากต่างประเทศเลยนะฮะจะนำทางไปนะฮะ
<laughs>
สวัสดีครับ มัคคุเทศก์ คุณจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนครับวันนี้
แม่เหรอ
จะพาไปเที่ยวไหนครับวันนี้
อะไรดิฉันต้องพูดดิฉัน
ดิฉันยังไงดิฉันยังไง
จะพาคุณลงไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
น้ำตกชื่ออะไรครับ
ยังไม่รู้ชื่อเลย
<laughs> อ่านสิครับอ่านสิครับอ่าน
น้ำตกเหวสุวัตค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ชุดนิ่มเหมาะกับการมาน้ำตกไปทุกคนดู
ไกด์มือใหม่ค่ะไกด์มือใหม่ ไกด์มือใหม่
ชุดนี่คือชุดอะไรครับชุดอะไรครับ
ชุดใส่วันนี้เป็นวันเกิดค่ะ
วันเกิดใครครับ
เกิดดิฉันเองค่ะ
วันเกิดครับ
ค่ะ
ปีนึงเกิดกี่ครั้งครับ
สองครั้งค่ะ
ปีนึงเกิดก่อน2 ครั้งเพราะอะไรครับปีนึงเกิด2 ครั้ง
คือมันเกิดวันนี้วันเกิดที่คุณแม่เนี่ย ไปลงทะเบียนที่ อำเภอ
อำเภอ
ว่าเราอ่ะเกิดวันนี้วันที่21 ธันวา
อ๋อคนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเกิดก่อนแต่เขายังไม่ได้ไปจด
ใช่ ใช่
ใช่ไหมแต่วันนี้คือวันที่จด
วันนี้คือวันที่โจทย์แต่ว่าคุณแม่บอกว่า
เกิดจริงๆคือ
แต่ที่แม่จำได้คือตอนเกิดเนี่ย ฝนตกหนัก ก็เลยเอ๊ะฝนตกหนักก็เลยไปหาพระอาจารย์
มีเรื่องราวละยาวละ
มีเรื่องราวเสร็จแล้วก็ท่านก็เปรียบเทียบดวงว่า
บอกว่าวันที่19ใช่ไหมวันเกิดจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
19 กรกฎาคมคือวันเกิดจริงแต่วันนี้มันเกิดที่โจทย์กับที่สุทธิบัตร
ใช่ใช่ ใช่
เท่าไหร่
21
21 ธันวา
โอนแล้วยังล่ะ
โอ้อะไร
อ้าววันเกิดไง
อ้าววันเกิดไง
ฮะ
วันเกิดนี่คะคุณ
คุณ ลงนะลง
คุณเบิร์ต เปลี่ยนเรื่องพูดเลยค่ะ
ละ ลงนะ
ดูพ่อพ่อดูพ่อ
เราดูตัวเองแหละ เราต้องทุลักทุเลกันนิดนึงนะครับเพราะดูแลผู้สูงอายุนะครับ ใส่ชุดยังเอาไปหัวหินนะครับแต่มาเขาใหญ่
ชันมากอะดูดิบันได
โอ้โห
เย้
ใช่ไหมครับ
เดินมาไกลไหม200 เมตรเอง
<laughs>
แต่บันไดชันมากอยู่นะ แต่ก็นี่ได้เห็นแบบน้ำตกสวยงามด้านหลังทุกคน
นี่ น้ำตกเหวสุวัสด์นะครับ
ใช่
เขาเขียนว่าห้ามลงเล่นน้ำ นี่ห้ามลงเล่นน้ำ
ก็คือ ถ่ายรูปได้อย่างเดียว
ห้ามเล่นน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำคอนเทนต์เต้น TikTok สักหนึ่ง
ตรงนี้เหรอ TikTok ตรงนี้เหรอ เต้นตรงไหนวะเนี่ย
ตรงบนหินนี่แหละ
เนี่ยครับไปหัวหิน แหม
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดอะไร
คิดว่าจะไปทะเล
ที่ทะเลเนี่ยลงน้ำเลยเนี่ย
เลยเปลี่ยนจากชุดทะเลกลายเป็นชุดขึ้นเขา
<laughs>
ฮะ
ห่วงสวยเนาะคุณผู้หญิงเนี่ย ฮะ
เขามีความพยายามนะเขามาเขาสู้นะ
สู้มาก
สู้ไม่ได้มาปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
วันนี้เต็ม72ค่ะ
โอ
72 ปีนะ
้ยังแข็งแรงพาพ่อมาด้วยนุ่น
ตอนนี้เขามาอยู่เขาฟิต
ก็
<laughs>
คู่รักนะครับแห่งปีนะครับ
พ่อเอาขา
อยู่กันมากี่ปีแล้วครับ อยู่กันมากี่ปีแล้วครับ
50 ปี
50 ปีแล้วครับรักกันไหมครับ รักกันไหมครับ
รักรัก
แล้วรักขี้เกียจ
รักรักขี้เกียจโกรธ
โอ
เคล็ด้ลับไง
เคล็ดลับ
คนอยู่ด้วยกันได้นานๆเราต้อง
ต้องรักบ้างเกลียดบ้าง ทะเลาะบ้าง
แม่อยากรู้นะว่าดอกนี้ดอกอะไร ถ้าใคร รู้นะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่
อันนี้คู่แข่งยาย่านะฮะตอนนี้ปลูกต้นไม้แข่งกับยาย่าอยู่ยาย่าต้นละเป็นล้าน
เหรอ
เราจะต้นเท่าไหร่
ไม่รู้
มีต้นด่างไหมต้นด่างมีไหม
มีด่างมีด่าง
เล่นดอก
มาต้น เป็นลูกนะ แบบมันจะโตเลยนะ ซื้อมาแค่200 กว่าบาท แต่หวังว่า
ตอนนี้ล้านกว่า
หวังมันจะด่างแต่ไม่รู้ชีวิตจะอยู่ถึงหรือเปล่า น้ำตกเหวสุวัฒน์นี่ตอนที่ เมื่อตอนนั้น ลูกชายกับลูกสาวอายุแค่ 3-4 ขวบ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไม่เคยมาอีกเลยค่ะ วันนี้ได้มารู้สึกคิดถึงความหลังเก่าๆที่ตอนนั้นน้องโบ๊ทและน้องเบสน่ารักมากเล่นน้ำตกแล้วมีรูปเขาด้วยนะ ถ่ายไว้ วันนี้ดีใจได้มาที่น้ำตกเหวสุวัฒน์อีกครั้ง
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยก็แต่ว่าเหนื่อยพอสู้ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางที่ลูกได้มาพบอีกครั้งหนึ่งสาธุสาธุสาธุคนโบราณก็เป็นอย่างนี้จ้ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ มาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เราไม่แวะไหว้ท่านก็ไม่ได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นขอพร หลังจากลงมาแล้ว ยังไม่ได้ไหว้ตอนขาไปนะคะแวะขากลับก็เดี๋ยวไปไหว้กัน เป็นสิริมงคล
นี่เจ้าพิธีอยู่นี่ เจ้าพิธีนำสวด
โดยมารยาทน่ะลูกไปที่ไหนนะ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางน่ะเราก็ควรจะกราบลาท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา
นี่มัคคุเทศก์ประจำเขาใหญ่นะครับ เลขที่ออกคือ18
ไม่ดี
ที่เขาฝากไว้
ฝากไว้
ดี โอ้ดี
ดี
ดีมาก
ให้ดีต้องบอกว่า
ดีมาก
ดีมากเฮงมาก
เฮงมาก
ได้เบอร์22นะครับ
ไปที่22มีไว้ในอักษร คงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวันเกษมสันต์แสนสมอารมณ์เอ่ย
โอ้
ชัยโย
<laughs> ด
หนูถ่าย
ี
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราเดินทางมารับประทานอาหารเที่ยงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทอสคาน่านะฮะเป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดนะครับของเขาใหญ่เชื่อว่าใครหลายๆคนที่มาที่นี่ก็ต้องมาแวะที่ทอสคาน่า
ใช่ เมื่อกี้ร้านอะไรนะที่เรากินอาหาร คาปูชิโน่อะไรสักอย่างไหมเหรอ
ไม่ใช่คาปูชิโน่นะมันกาแฟ
<laughs> อ้าวก็พี่เป็นคนจองอ่ะ
ชื่อคาปูโชอะไรสักอย่าง
<laughs> อาหารไทยค่ะ อร่อยดีนะคะถ้าใครแวะมาที่ทอสคาน่าก็
อร่อยอร่อย
มาทานที่ร้านนี้ได้
อยู่ในคลับเฮาส์เลยคลับเฮาส์ของทอสคาน่าเลย
ใช่ หาไม่ยากนะคะ แต่ว่าต้องจองก่อนนะคะ ถ้าว่าไม่จองมาเนี่ยเขาไม่ให้เข้าตั้งแต่ประตูทางเข้าเลย
ใช่เพราะว่าเขากลัวคนเข้ามาถ่ายรูปแล้วมันเยอะไง
ใช่ค่ะ
นะครับเขาก็ต้องให้มาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิวบรรยากาศนะฮะ
ไปดูกัน
ว่าที่ทอสคาน่านะครับมีอะไรบ้างนะจ๊ะ
พี่เบสพามาร้านอะไรคะ
Yellow Submarine Yellow Submarine
ลึกลับมากเลย ไหนอะไรอร่อยคะ
ไม่เคยมา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Yellow Submarine
มาแล้วนะคะ เฮ้ย หน้าตาดูดีมากเลย เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะทุกคน ร้านนี้ คือ Yellow Submarine นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้กาแฟอร่อยก็เลยต้องมาชิมกันดู แต่ว่าแนะนำทุกคนว่าให้ใส่ชุดเสื้อผ้าโทนมินิมอลนะคะ แบบขาวดำอะไรเงี้ย มันจะเข้ากับบรรยากาศร้านมากๆ
มาแนะนำอาหารนะคะในวันนี้
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็คือ
แม่อันนี้กับอันนี้
กาแฟร้อนค่ะ
<laughs>
และอันนี้ก็คือกาแฟเย็นค่ะ
และอันนี้ก็คือ
และอันนี้นะคะพิเศษเลยค่ะ
ช้อน
ไอศครีมฟักทองค่ะ คุณคะดิฉันกำลังเสนอเมนูอาหารอยู่คุณเอาไปเฉยเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือ ชาเขียว
และอันนั้นคือ
บลูเบอร์รี่
ชีสเค้กค่ะ
Yellow Submarine เป็นยังไง
ขม
อ้าว กาแฟก็ต้องขมสิ
แต่อร่อยค่ะ พรีเซนต์กาแฟค่ะ หิวแล้วไง
ชิมชิม
กินข้าวสังคมเหรอ ไหนดิ กินอะไรนี่คะ อะไรอ่ะ
อันนี้ซอส
ฮันนี่โทสเมื่อกี้ถ่ายรูปให้เด็กไม่สวยเลยนะ รีบเลยไง รีบมากินเหรอ
อย่าละลาย ไม่ละลายมันเสียของ
ทีหลังถ้าถ่ายให้เด็กไม่สวยแล้วทำแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ไปยืนตากแดด1 ชั่วโมง
คิดยังไงเนี่ยถามจริงเรื่องยืนถ่ายรูปไม่สวยที่ตอนไหนชั่วโมงนะ ฮะ
ก็ถ่ายมันอยู่นั่นแหละจนกว่าจะสวย
ชีวิต เหนื่อยขนาดไหน
เจอเด็กกินไม่กินไม่ชวนใครกินเลย วันนี้เราจะได้ยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ มาปิดคลิปให้เราค่ะคุณแม่
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้มีความสุขด้วยการท่องไปเที่ยวไปถ่ายรูป สวยๆโดย ลูกสาวสุดที่รักเป็นคนถ่ายให้ลูกสาวสุดที่รักลูกสาวสุดที่รัก
君の虜になってしまえばきっと。
เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่หมดทริปแล้วนะคะโอกาสหน้าได้มาเที่ยวอีกก็จะตาม ก้นลูกชายลูกสาวออกมา ให้เขามาถ่ายรูปสวยๆให้ท่านชม สวัสดีนะคะ
<laughs> จบนี้เลย
น่ารักมาก
วันนี้ถ่ายรูปไปกี่รูป
วันนี้ถ่ายรูปไปเยอะไหมคะ
วันนี้ถ่ายรูปเยอะมาก
พอใจไหมวันนี้พอใจไหม
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
อ๋อแม่มีความสุขมากวันนี้
น้ำตกเหวสุวัสด์เป็นไงน้ำตกเหวสุวัสด์เป็นไง
ก็โอเคนะ
เขาบอกดีใจได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรพูดสิ
พูดแล้วไง
พูดไปเดี๋ยวพูดลงคลิป
พูดใหม่จำไม่ได้ <laughs> พูดแค่คนเดียวพูดใพูดอันเดียวแล้วก็จบไปเลยถ้าจะให้พูดใหม่ไม่ได้จำไม่ได้
<laughs>
ก็โดยรวมมีความสุข happy ดีแล้วก็อยากจะมาใหม่อีกเรื่อยๆใช่ไหมคะแม่
ใช่ชอบอากาศ
ทริป ฝากท่านผู้ชมหน่อยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พูดให้ถูกนะฝากท่านผู้ชมทุกท่าน
ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน
ช่วยกันกดไลค์
ช่วยกันกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe
ทำไมกด Subscribe
กด Subscribe
ให้กับช่อง
ให้กับช่อง
พราวฟ้า_kk ด้วยนะคะ
พราวฟ้า KK ด้วยนะคะ
โอเค
พูดใหม่
โบ๊ท มึงฆ่ากูให้ตายดีกว่ามึง
ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องพราวฟ้า_kk
กดแชร์
ด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทำคลิปไปเที่ยวกับที่บ้านพี่โบ๊ทอีกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เด็ก
เลอะตรงไหน
โตแล้วลูกเอ้ย ชีวิต
ไม่เลอะอะไรเลย
ไม่ เลยลิปสติกเลย
มันทาเกินมันเป็นแฟชั่น
มันเป็นรอยเลยมันเป็นรอยคราบลิปสติกเลย
เดินแบบหล่อที่สุดในชีวิต
เดินได้แค่นี้หรอได้แค่นี้หรอยังไงอะ
เดินมาอีกเดินมาให้ถึงกล้องเลย